นะคะ5 4 3 2ไป อ่ะเด็กๆแนะนำตัวเลยค่ะ
มากิเลยมา
คนไหนก่อนเอามากิ
สวัสดีค่ะ มากินะคะรับบทเป็นมีนค่ะ
สวัสดีค่ะ เบย่านะคะ รับบทเป็นขนมจีนค่ะ
สวัสดีค่ะเจด้านะคะรับบทเป็นเบลค่ะ
สวัสดีค่ะ เพิร์ลนะคะ รับบทเป็นโยเกิร์ตค่ะ
สวัสดีค่ะโฟกัสนะคะรับบทเป็นมิลาค่ะ
สวัสดีค่ะผิงผิงนะคะ แล้วก็
สวัสดีค่ะเอมิลี่นะคะรับบทเป็นแองจี้ค่ะ
อ่าฮะแก๊งเด็กๆในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อืม
ก็คือเราเป็นเพื่อนกันค่ะ
เป็นเพื่อนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่เป็นเพื่อนที่อยู่ในโรงเรียน
ในเรื่อง
อ่า
จ อยๆอะไรประมาณนี้อะค่ะ
ใช่ค่ะ
ใครจะรับบทหนักที่สุดในเรื่องในแก๊งนี้คะ
โอ้โหคิดว่ามีนค่ะ
จะมีใช่ค่ะ
เรามีความเกี่ยวพันยังไงกับตัวละครหลักบ้าง
อื
ก็คือเราเป็นกลุ่มเพื่อนที่อยู่ในโรงเรียนใช่ไหมคะ
ม
แล้วก็เราจะมีความอยากรู้อยากเห็นในเรื่องของเพื่อนด้วยอะไรอย่างนี้
อ่ะ
ใช่ค่ะ
ด้วยใช่ ก็เป็นเพื่อนที่อาจจะอยู่ในห้องเดียวกัน
อ่า
หรือว่าอะไรสักอย่างเราก็ยังไม่แน่ใจค่ะ
ยังไม่แน่ใจคือจะเริ่มถ่ายไพลอตละตื่นเต้นแค่ไหน
โอ้ตื่นเต้นมากๆค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะหนูอยากรู้ว่าแบบผลตอบรับออกมาเป็นไงบ้าง
เต้นมาก
แล้วก็อยากรู้เนื้อเรื่องด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
มันจะเป็น ซีรีส์แนวแฟนตาซีมีความเป็นผีอะไรเงี้ยมีใครกลัวผีบ้าง
หนูค่ะ
กลัวค่ะ
หนูกลัว
หมดเลย
กลัวกันหมดเลย
แล้วผู้กำกับบอกว่าผีไม่ได้มาแค่ตอนกลางคืนนะตอนกลางวันก็มี
อุ๊ย
ตั้งรับยังไง
โอ้
เรียกว่าอาจจะเป็นคนใกล้ตัว
ใช่ ระวังเพื่อนในห้องอาจจะไม่ใช่คน
อ่า สวดมนต์ก่อนเข้ากองไหมอะไรไหม
อุ้ยจริง
ไม่ปกติเวลาแบบหนูเวลาถ่ายใช่ไหมคะ ตอนเช้าก็จะแบบไหว้พระไว้ก่อนอยู่แล้ว
ค่ะ
ขออนุญาตสถานที่
ๆขออนุญาต ใช่
ใช่ค่ะ
ถ่ายทำจริงสถานที่มันก็ค่อนข้างน่ากลัวอยู่แล้วเตรียมตัวเตรียมใจกันยังไงบ้างคะ
คือปกติเวลาถ่ายอะค่ะคนมันค่อนข้างที่จะเยอะ
อ่า
ก็มันก็จะไม่ได้น่ากลัวมาก
ใช่
แต่ว่าเวลาพอหนังมันออกมา
อ่า
มันก็จะมีความ CG บ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ
ใช่ค่ะ
ด้วยความที่แบบปรับแสงใส่เพลงอะไรอย่างเงี้ย
แอบกลัว
อ่าใช่ค่ะ
ค่ะ มันก็ยิ่งบิวขึ้นมา
ใช่
อืมแสดงว่าเรื่องนี้สนุกสนานแน่นอน
สนุก
แน่นอนค่ะ
สนุกแน่นอน
แน่นอนค่ะ
เด็กเยอะมากค่ะ
เด็กๆ
ใช่เป็นการทำงานแบบว่าเพื่อนๆรุ่นเดียวกัน
<laughs>
ก็คิดว่าในกองน่าจะค่อนข้างสนุกเลย
ใช่ค่ะ enjoy ค่ะ
ม่วนม่วนม่วน
<laughs>
คาดหวังยังไงบ้างคะเด็ก
จริงๆเรารอดู feedback เนาะอยากให้ทุกคนสนุกไปกับพวกเราค่ะ
ๆอ่า
ใช่ค่ะ
ได้โอเคอยากให้ฝากซีรีส์เรื่องนี้นิดนึงค่ะ
ก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ รับรองว่าครบรสและก็สนุกมากๆแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบ
ะ
ค่ะ
คุณค่ะ
ถ่ายรูปนิดนึง